สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบสุ่ม วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย นะครับ ก็ ในที่สุดนะครับ กิจกรรมที่ผมเล่นไว้ใน Twitter นะครับ ก็คือกิจกรรม Your Character Here นะครับ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่ผมโพสต์ไว้ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ก็คือเมื่อวานนะครับ เมื่อวันซืนสิ เพราะว่าวันนี้ข้ามวันแล้วนะครับ ตอนที่อัดอยู่เนี่ยเป็นวันจันทร์แล้วนะฮะ ก็ตามโพสต์ที่เห็นอยู่ด้านหลังกันนะครับ ว่า โพสต์ผมได้บอกว่าและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ วันที่เรา หาเหาใส่หัว <laughs> ด้วยการทำ วาย ซี เอช Giveaway นะครับ ก็คือ Your Character Here Giveaway นะครับ โดยการที่ จะ แจกแฟนอาร์ตที่ท่าทางแบบนี้เลยครับ เป็นสาวน้อยที่กำลัง กระโดดโลดเต้นพร้อมชี้นิ้วนะครับ มาที่กล้องนะครับ แต่ว่าไม่ต้องสนใจเรื่องแลบลิ้นนะ เพราะแลบลิ้นนั่นคือผมใส่แบบนั้นนะหน้าโล่งๆนะครับ ก็คือตามกติกา ข้างต้นนะครับ ก็คือว่ากดไลค์แล้วก็รีทวีตโพสต์นี้เนาะ จากนั้นเนี่ยก็ ให้เสนอตัวละครที่มีรูป ลักษณ์เป็น feminine ที่อยากให้วาดใต้โพสต์นี้เท่านั้น ปรากฏว่า <laughs> มี ชายหนุ่มส่งมาด้วย ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ซีเรียส เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ จับเหล่าชายหนุ่มเหล่านั้นมาแปลงเพศซะเลยครับ <laughs> ก็คือให้เป็นรูปกายแบบ feminine รูปกายแบบหญิงสาวอะไรอย่างนี้เนาะ เออ ก็ตามนั้นเลยนะครับ โดยที่ ต้องทำตามกติกานี้เลยนะ กดไลค์ รีทวีต และเสนอตัวละคร จะเป็นตัวเอง จะเป็น VTuber หรือออริได้หมดนะครับ ต้องทำให้ครบสองข้อนี้ ซึ่งมีคนทำไม่ครบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไม่ครบก็อดไปนะครับ ไม่ว่าคนที่จะแบบมากดไลค์ อย่างเดียวแล้วไม่คอมเมนต์ไว้ไม่แชร์ หรือว่าแบบมีที่แบบกดไลค์คอมเมนต์แต่ไม่รีทวีตอะไรแบบนี้นะครับ ก็อดไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นตามกติกานะ ซึ่งก็มีผู้ที่เข้า มาสนใจกิจกรรมนี้กันพอสมควรเลยนะครับ อ่ะ ผมได้ทำการตรวจเช็คและรวบรวมรายชื่อของพวกเขาเหล่านั้นมาไว้ในเว็บ Wheel of Names นะครับ วงล้อมหัศจรรย์ของเราตามรายชื่อนี้เลยนะครับ ก็คือทุกคนที่อยู่ในรายชื่อนี้คือผู้ที่ทำตามกติกาครบทั้งสองข้อนะครับ แล้วก็เสนอชื่อมาเรียบร้อยนะครับ มีทั้ง ตัว VTuber ที่เสนอตัวเองเลยนะครับ ซึ่งก็ Creative ได้เต็มที่ถูกไหมเพราะเป็น VTuber ไม่ใช่สิ คือ หมายถึงว่าก็คือ present ตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับ รวมถึงคุณผู้ดูคุณผู้ติดตามที่เสนอทั้งแมสคอตของตัวเองหรือ VTuber ที่ชื่นชอบนะครับ ก็อยู่ในรายชื่อทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบไปด้วยนี่เลยฮะ at jki underscore VTuber นะครับ ก็ผมไปเล่นกิจกรรม ไม่ใช่กิจกรรมสิ เป็นโพสต์ที่เขาแชร์เกี่ยวกับเรื่อง อ่ามาเป็น VTuber ได้ยังไงใช่คุณออรอนนะครับ ก็สหายที่ร่วมทำ VTuber กันมาตั้งแต่แรกๆนะครับ คุณ เอส เอส by Tiger นะครับ แมเลีย นะครับ แล้วก็มินาซังกอนนิจิวะ <laughs> เนี่ยแซวคุณนานาตลอดเลยใช่ไหมคุณนานาแบบเรื่องแซวหนูทีแต่พี่เกลือ <laughs> นะครับ คุณเนวี่เนวี่บึ้มนะครับ at nnxvy underscore n นะครับ คุณชานมนะครับ คุณชานม xcat นะครับ ก็เพิ่งได้รู้จักนะครับ ก็เป็นลูกของอ่าเรียกว่าอะไรเป็นเป็นลูกของคุณ ซี ยู ทู ใช่ไหมสายเส้นของเขาเนาะคุณคอมบูชานาจากับรักแร้คู่นั้น <laughs> แซวเล่นอีกแล้วนะครับ คุณซาโซรินะครับ ก็นี่ก็ อ่าเพื่อน VTuber ตั้งแต่สมัยแรก ๆ ที่รู้จักกันนะครับ ก็ยังคงไปมาหาสู่กันนะครับ คุณวีนอมนะครับ ก็เป็นคุณผู้ติดตามนะครับ คุณผู้ดูแล้วก็เป็นแฟนคลับ Algorithm Project <laughs> เนาะคุณฮารุมูนนะครับ ก็ยินดีที่รู้จักนะครับ เพิ่งได้เจอกันเนาะคุณโมรินแพลเน็ตนะครับก็ยินดีที่รู้จักเช่นกันนะครับ คุณธีรพัฒน์เอ็มนะครับ ก็ยินดีที่รู้จักนะครับ เพิ่งเคยเจอกันเนาะ คุณ at kk underscore plr seven อ่า เอ๊ะ เราว่าเราเดี๋ยวนะทำไมนึกไม่ออก แต่คือแต่คือจำได้จำได้ เขาเห็นเราเห็นเห็นอยู่ก็คือแฟอ่าอ่าผู้ติดตามที่เราได้คุยคุยกันนั่นแหละครับ แล้วก็คุณปุโยปุยสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งหรือคุณปุโยนะครับ ที่ก็โผล่มาที่ Twitter ผมอยู่นะฮะ คุณอาร์เอส คิราอิคิราเอะใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะไอตัวหลังแต่คุณอาร์ตนั่นแหละคุณรู้กันนะครับ คุณอาร์ตก็ เป็นผู้ติดตามแล้วก็เป็นด้อม เอ อาร์ พี เหมือนกันนะครับ คุณ at big underscore tori ห้าห้าห้าก็คุณกิมมี่นะครับ ก็ขาประจำช่องผมเนาะแล้วก็ at otaku สองห้าศูนย์หกสองห้าสามแปดเหมือนใบหวย นะครับ ก็นั่นแหละก็คือคุณคุณลุงเต่านะครับ เดี๋ยวนะผมเคอ๋อคุณคุณ เค เค underscore พี แอล อาร์ ก็นี่คุณ คุณโพลาริสเออนึกออกแล้วคุณโพลาริสที่เป็น manager ให้กับคุณโซกับคุณลูนี่ลูเอลูเน่ใช่ไหมครับอ่ายินดีที่รู้จักอย่าง อ่าติดต่อกันโดยตรงนาทีเนาะเพราะปกติก็คือคุยแต่กับคุณโซคุณลูเน่นะครับอ่ะก็ตามชื่อนี้นะครับ ทุกคนตรงนี้ ทำตามกติกาครบถ้วนนะครับอ่ะผมจะทำการสุ่มจากวงล้อนี้แต่ก่อนที่เราจะสุ่มกันนะครับ เนื่องจากว่าชื่อเนี่ยเป็นชื่อที่ผมไล่เรียงกันมาตามโพสต์ที่เห็นจากเนี่ยนะครับโพสต์นี้เลยนะครับ แล้วก็ไล่เรียงมาตั้งแต่คนแรกเนาะที่ไม่ใช่ตัวเองนะครับเนี่ยนะครับคุณทารี่นะครับคุณทารี่คุณไม่ทำตามกติกา คุณกดไลค์คุณไม่กด retweet แบบคุณ fail เลยนะครับเนี่ยคุณเจกินะครับ คุณออรอนอะไรเนี่ยนะครับ ก็คือมีตามนี้แล้วก็ผมก็ไปเช็คมาเรียบร้อยนะครับ แต่ละคนทำการ retweet แล้วก็ กดไลค์เรียบร้อยนะครับ พร้อมเสนอชื่อตัวละครตามกติกาคุณทารี่อดไปนะ <laughs> ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี วาย ซี เอช เวอร์ชัน masculine อีกนะครับ เวอร์ชันรูปกายแบบ กำยำล่ำสันแบบ ชายหนุ่มอะไรอย่างงี้นะครับ ก็มามาร่วมสนุกกันอีกนะ อย่าลืมทำตามกติกาให้ถูกต้องล่ะคราวนี้นะครับ ไม่งั้นไม่รู้ด้วยนะฮะอ่ะมา ก่อนที่เราจะสุ่มนะครับ เราจะทำการสลับรายชื่อก่อนนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้เรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มอัตราการสุ่มให้มันสุ่มยิ่งกว่าขึ้นเนาะผมเองก็พื้นฐานเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจเรื่อง pseudo random <laughs> เพราะงั้นก็จะสุ่มสุ่มพยายามทำไงก็ได้ให้มันสุ่มแบบ สุ่มจริงๆอ่ะนะครับ ก็ทำการสลับปับปับนะฮะสลับ นี่นะครับรัวรัวคลิกเลยนะฮะถ้าได้ยินเสียงคลิก เราจะหยุด อ่าสลับชื่อในห้า สี่ สามสองหนึ่งดุดะไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นคืออะไรนะ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ใช่ไหมอ่ะ เอาละครับ ตอนนี้เราทำการสลับชื่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกัน อ่า มันลุ้นผลเอ่อเดี๋ยวเอาใหม่ มันลุ้นผลการสุ่ม Your Character Here Giveaway ใน สาม สอง หนึ่ง เอาแล้วใครจะได้ไปนะครับ มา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 อ้า ผู้ชนะของเราคือ at harumoon underscore vtuber นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ตามผลการสุ่มครั้งนี้นะครับ ก็ยินดีด้วยกับคุณ harumoon underscore vtuber นะครับผม เดี๋ยวยังไง จะทำการโพสต์ภาพ fan art Your Character Here ในท่าทางที่โพสต์ให้ดูนะครับ ทีนี้ขอทำความเข้าใจกันก่อนนะ ว่าภาพ fan art นี้นะครับ จะเป็นภาพที่ผมจะเอาไปผ่านการ glazing นะครับ ก็คือทำการผ่านภาพที่ ป้องกันการการเอาไป train ผ่านโมเดล เอ ไอ นะครับ ผ่านโปรแกรม Glaze เนาะเพื่อที่จะได้ อ่าไม่โดนก๊อปสไตล์นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ในโลกในโลก art เนาะกับเรื่อง เอ ไอ วาดวาดภาพอะนะ แต่ว่าหลังจากวาดเสร็จนะครับ ไม่ต้องกังวลคือผมจะโพสต์แบบที่เป็น glaze ลงใน อ่าลงในสื่อโซเชียลเนาะ Twitter เอ่ย YouTube โพสต์เอ่ยใช่ไหม แต่เวอร์ชั่นที่ไม่มีลายน้ำเดี๋ยวจะส่งให้หลังไมค์นะครับ เอาแบบชัดๆเนาะเพราะว่า glaze เนี่ยมันจะทำให้ภาพมาเป็นลาย ซึ่งมันจะดูไปแล้วแบบแปลกๆนะฮะก็อย่าแปลกใจเนาะแต่เวอร์ชั่นที่แบบเคลียร์ใสๆสะอาดๆเนี่ยเดี๋ยวติดต่อหลังไมค์ส่งให้อีกทีนะครับผมยินดีด้วยนะครับผม เอออ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีกับภาพเวอร์ชันเต็มนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมคงไม่ได้ไลฟ์ภาพนี้นะครับ ผมกลัวโดนก๊อปกลางคัน นะครับ มันไม่รีบใครก๊อปหรอกมั้ง แต่นั่นแหละมันเคยมีเคสที่แบบว่ากำลังไลฟ์ว่าไลฟ์สดอยู่ก็เอาไปให้ prompt เอ ไอ generate แล้วก็บอกว่าตัวเองวาดก่อนคือแบบ นานี่ ได้เหรอ ได้เหรอ นะครับ ก็นั่นแหละเราป้องกันให้เกิดเหตุการณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปวาดแล้วก็ โพสต์วิดีโอ process ให้อีกทีในภายหลังนะครับ เอาละ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีใน Y วาย ซี เอช นะครับ Your Character Here Version Masculine แบบ กล้ามเนื้อ นะฮะ <laughs> ไว้เจอกันครับผม ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะครับทุกคน สวัสดีครับ